อยากรู้นะครับว่าผมเทรดได้กำไรแบบนี้ได้ยังไง มาดูกันนะครับ เดี๋ยวทุกคนมาดูนะฮะวันนี้ครึ่งวันนะครับตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับผมได้กำไรมาที่161ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยนะครับ เราเอา161นะครับคูณ33แล้วกันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ครึ่งวันผมสามารถทำกำไรได้ 5,000 กว่าบาท จริงๆมันสามารถทำได้เยอะกว่านั้น แต่ว่าผมไม่ออกกำลังกายนะครับ ก็เลยไม่ได้ดูกราฟได้เข้าแค่ไม่กี่ชุดนะมาดูกันครับว่าผมเข้าด้วยเงื่อนไขอะไรกันนะครับมาดูกราฟครับกราฟนะ M15 ตรงนี้นะครับมี demand นะฮะเห็นไหมฮะแล้วผมก็เข้า buy จุดนี้นะครับผมสังเกตด้วยครับว่า M5 เนี่ยมีพฤติกรรมกลับตัวแล้วก็เลยเข้าเลยนะครับที่สำคัญนะฮะกราฟชุดนี้นะหรือว่าแผนชุดนี้ครับผมส่งให้ในกลุ่มของผมด้วยมาดูครับนี่นะฮะ อันนี้คือตอนประมาณ8โมงนะฮะก่อนที่ผมจะไปออกกำลังกายนะครับอย่า test buy นะครับรอตรงนี้ก็คือกรอบนี้กรอบสีเหลืองเลยไหมครับกราฟกำลังลงมาเลยฮะแล้วสุดท้ายครับก็ลงมาตามแบบนี้ฮะขึ้นไปแล้วนะที่สำคัญนะฮะผมบอกเลยว่าผมบอกสัญญาณให้ด้วยนะฮะใครวิเคราะห์กราฟไม่เป็นไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมบอกสัญญาณให้ด้วยดูนี่ครับนี่คือสัญญาณที่ผมบอกนะฮะแล้วก็เข้าตามสัญญาณที่มันมาเลยนะฮะก็คือจุดที่มันเป็น demand นะครับเห็นไหมครับคู่ที่1เบาๆนะครับเห็นไหมฮะเติมอีกไหมที่3276นะครับก็ TP ไปนะครับคู่ที่2นะครับผม TP ไปมาดูครับจุดเข้า3275นะครับแถวๆนี้เห็นไหมครับ3275ก็คืออยู่แถวๆนี้เห็นไหมครับเป็นจุด demand นะครับซึ่งไอ้ความรู้ชุดนี้นะครับเป็นความรู้ง่ายๆที่ผมสอนให้ในกลุ่มเลยจริงๆถ้าใครตื่นเช้านะครับจะได้ชุด sell ด้วยนะครับเพิ่งสอนไปเมื่อประมาณวันศุกร์วันเสาร์นะครับแล้วก็พาวิเคราะห์กราฟใครตื่นเช้าคือได้ชุด sell ด้วยนะครับใครที่อยากได้ความรู้อะไรแบบนี้นะครับบอกเลยเทคนิคง่ายๆก็ทำกำไรได้แล้วครับก็จัดไปครับผมเช้านี้ครึ่งวัน161ดอลลาร์ใครอยากหาความรู้อยากมีความรู้ติดตัวนะครับเข้ามาเรียนกับผมได้นะใครที่เทรดตามก็ยินดีกำไรด้วยครับผมใครที่เทรดตามก็คอมเมนต์ในนี้ด้วยนะครับ